วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายแพทย์ชรินทร์ ดีปินตานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาลงพื้นที่ร่วมบูรณาการนิเทศ และติดตามผลการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ในสถานประกอบการ วันที่ สอง กรกฎาคม นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายจิรศักดิ์แก้วคำปารองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเยี่ยมเสริมพลังติดตามระบบการบริหารจัดการ ทั้งด้านการบริหารวิชาการและการจัดบริการสุขภาพในแผนกต่างๆของโรงพยาบาลภูซาง วันที่ สี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุม สาม สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมคลินิกวิชาการพัฒนาผลงานวิชาการ และเตรียมความพร้อมในการจัดทำผลงานเพื่อเลื่อนระดับของข้าราชการทั้ง ยี่สิบสาม ราย วันที่ เจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมศูนย์แพทย์ โรงพยาบาลพะเยา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพ การจัดทำแผนนโยบาย และยุทธศาสตร์สุขภาพจังหวัดพะเยาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ แปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุม หนึ่ง สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพจังหวัดพะเยา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ เก้า เวลา เก้านาฬิกานายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พสวจังหวัดพะเยา ณ หอประชุมประจำหมู่บ้าน บ้านบ่อเบี้ยตำบลบ้านมาอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา โดยมีนายแพทย์ชรินทร์ ดีปินตา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม พร้อมด้วยอาสาสมัคร พสว จากหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้น เพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนในพื้นที่ วันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้เข้าร่วมรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในการพระราชทานรางวัลจังหวัดอำเภอและชมรม To Be Number One ระดับประเทศ และร่วมแสดงคอนเสิร์ตในงานมหกรรม รวมพลสมาชิก To Be Number One ระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยาได้จัดกิจกรรม จิตอาสา Big Cleaning Day โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม และนายพานุพันธ์ ไพฑูรย์ รองนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเป็นผู้กล่าวรายงานกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของบุคลากร ในการรักษาความสะอาดและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงานให้น่าอยู่เป็นระเบียบเรียบร้อย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาและขยายการเข้าถึงบริการเลิกสูบบุหรี่สำหรับผู้ที่เสพติดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าอย่างบูรณาการมุ่งสู่กลุ่มเป้าหมาย เอ็น ซี ดี กลุ่มแรงงานเยาวชน ผู้ที่ไม่พร้อมเลิกในชุมชนจังหวัดพะเยาปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน การประกวดคลิปสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาหัวข้อ เปลี่ยนความเศร้าเป็นรอยยิ้มพะเยาเราไม่ทิ้งกัน ผ่านระบบออนไลน์ ณ ห้องประชุม สาม สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุม สี่ สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย และการช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting วันที่ ยี่สิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน ด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีวาตภัย อุทกภัย และดินโคลนถล่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา ณ ห้องประชุมหนึ่ง เพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่ เก้า อำเภอ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา ณ โรงแรมเกตเวย์ จังหวัดพะเยานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุม และนำเสนอผลการดำเนินงานในการเชิงปฏิบัติการแผนพัฒนาจังหวัดพะเยา และประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับบุคคลเกี่ยวกับแผนพัฒนาจังหวัดพะเยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ฉบับทบทวนประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และในวันเดียวกันนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาลงพื้นที่โรงพยาบาลเชียงคำ อำเภอเชียงคำ เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม หลังได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อน วิภา ซึ่งส่งผลให้เกิดฝนตกหนัก และน้ำหลากเข้าท่วมบางส่วนของพื้นที่โรงพยาบาล วันที่ ยี่สิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมศูนย์บัญชาการจังหวัดพะเยาชั้น สาม ศาลากลาง จังหวัดพะเยานายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยา และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัย และดินถล่ม จากอิทธิพลของพายุโซนร้อน วิภา ผ่านระบบออนไลน์ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาเข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์ และเตรียมความพร้อมกรณีชายแดนไทย กัมพูชา และประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย จากอิทธิพลพายุ วิภา เพื่อรับฟังการรายงานสถานการณ์และการเตรียมความพร้อมพื้นที่ชายแดนไทย กัมพูชา และสถานการณ์ภาพรวมด้านการแพทย์และสาธารณสุข ณ ห้องประชุม สี่ ผ่านระบบออนไลน์ และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดพะเยาครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณห้องประชุมหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุข จังหวัดพะเยา วันที่ ยี่สิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมหนึ่งนายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์อุทกภัยและดินถล่มจากอิทธิพลของพายุโซนร้อน วิภา เพื่อติดตามสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ผ่านระบบซูมมิทติ้งครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมภูมิยาวชั้น ห้า ศาลากลาง จังหวัดพะเยานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยาครั้งที่ เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สามสิบ เวลา เก้านาฬิกานายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยา เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการสมาคมสาธารณสุขพะเยาครั้งที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมอินทนนท์ชั้นหนึ่ง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชินีเชียงใหม่ นายแพทย์สาธารณสุข จังหวัดพะเยาเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารเขตสุขภาพที่หนึ่ง